มันทุกคนร้านหลังของมาซูนก็จะเป็นแบบตึกทุกคนสวยงามขนาดเด้อ สวยงามขนาดเด้อทุกคนเป็นตึกแบบ อันนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งบาเพิ่นเฮ็ดงานอีสังกันเนาะเพิ่นแบบจัดงานอีหยังขึ้นอยู่ในหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเอง กับสบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กาอยู่ที่หน้าห้างแพลตตินั่มนั่นเองเนาะ สำหรับคลิปนี้ศูนย์จะพาทุกคน ไปเดินสกายวอล์กราชดำรินั่นเองว่า ยามค่ำคืนนี้จะมีความสวยงามความอลังการสำหรับกา ติดตามเบาศูนย์ไปเบิ่งมาชมกันเลยเนาะก่อนจะไปเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องของเบาศูนย์เนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ชมที่มาชมคลิปของเบาศูนย์ใหม่ๆก็ ไปทุกคนเด้อ ก็รับชมพร้อมๆเบาศูนย์กันเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็น ตลาด เป็นตลาดนะฮะเป็นร้านอาหารสไตล์สตรีทฟู้ดนั่นเองทุกคนเนาะตั้งอยู่ หน้าแพลตตินั่มนั่นเองเนาะก็จะมีอาหารแบบอาหารทะเล ก็จะเป็นน้ำผลไม้เนี่ยทุกคน มีน้ำผลไม้ต่างๆเลยน้ำมะพร้าว น้ำส้มคั้นสดลูกชิ้นอาหารแบบ อาหารทะเลเนาะเขาก็จะนั่งกันนั่งกินประมาณนี้เด้อส่วนใหญ่ก็จะมีแบบต่างประเทศเนาะ ต่างประเทศ หลายแท้นี่ นี่ก็จะเป็นบาร์บีคิว แต่ว่าค่อนข้างแพงนั่นเองเนาะ ทุกคนน้ำอ้อยคั้นสดเลยทุกคน นี่ก็น่าจะเป็น ประตูน้ำนั่นเองทุกคนเนาะ อยู่พังนั้นก็จะเป็นขายเสื้อผ้าอีกพังหนึ่งของถนน แต่พังนี้ก็มีความสวยงามเนาะเป็นแบบเฮ็ด ตลาด สตรีทฟู้ดนั่นเองอยู่หน้าห้างแพลตตินั่มนั่นเอง แล้วทุกคนลานาก็จะเป็นทางขึ้นไปยังสกายวอล์กราชดำรินั่นเองไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเนาะว่า จะมีความสวยงามส่ำใด ส่งบรรยากาศย่านเย็นๆทุกคน ย่านนี้ก็มีความคึกคืนพอสมควรเนาะ คึกคืนได้แหละทุกคนพอสมควรแหละเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนี่ว่าจะมีแบบผู้คนหลายส่ำใดเนาะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปกันเด้อ มันทุกคนร้านหลังของมาซูนก็จะเป็นแบบตึกทุกคนสวยงามขนาดเด้อ สวยงามขนาดเลยทุกคนเป็นตึกแบบ มี หน้าจอ แบบอิหยังเขาเอิ้น มอนิเตอร์ มีหน้าจอมอนิเตอร์หันก็จะเป็น น่าจะเป็นคลองแสนแสบทุกคนเนาะตามที่บอซูนเบิ่งมาน่าจะเป็นคลองแสนแสบนั่นเองนี่ฝั่งนี้ก็จะ เป็นเห็นอีกวิวหนึ่งของคลองแสนแสบ อีกฝั่งหนึ่งคลองแสนแสบก็จะเห็นเนาะนี่ ทุกคนภาพบรรยากาศตอนนี้ก็ คนก็หลวงหลายพอสมควรแหละทุกคน เดี๋ยวข้างล่างเพิ่นก็จะมีการก่อสร้างเนาะ ก่อสร้างแต่ล้นแหละทุกคนแต่ซูนมาสุดก่อน โอ้ทุกคนมุมนี้สวยมากเลย ภาพบรรยากาศตอนเย็นบอกได้ว่าทุกคน แบบคนหลายมากๆเลยเดินอยู่ที่สกายวอล์กราชดำริเนาะ ก็ซึ่งเป็นทางเดียวเนาะที่ผู้คนนักท่องเที่ยวที่จะเดินผ่านอยู่แล้วนะทุกคนก็เนี่ยช่วงยามเย็นนี่ก็จะมีแบบผู้คนหลายมากๆเลยทุกคนสกายวอล์กเพิ่นก็เฮ็ดแบบสวยงามอากาศดีทุกคน เป็นสกายวอล์กเพิ่นก็จะเชื่อมไปยังแบบ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ราชดำรินั่นเองแล้วก็ จะสามารถเชื่อมไปยังเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ นี่ทุกคนนี่ก็จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ที่ทุกคนเห็นนะ ร้านนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองก็เป็นสถานที่ใหญ่มากๆเลย มีลานนาเนี่ยก็จะเป็น เลอะมาร์เก็ตแบงคอกนั่นเอง เลอะมาร์เก็ตแบงคอกก็จะมีการแบบก่อสร้างทุกคน มันก่อสร้างอีสานแบบบ่ฮู้กันนี่ ถัดไปก็จะเป็น บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ราชดำรินั่นเอง โอ้ทุกคนในรถติด รถติดคัก ทุกคนมุมนี้สวยมากเลย สำหรับตอนนี้ศูนย์กากำลังจะเดินทางกลับบ้านเองนะทุกคนเนาะศูนย์กาเลยแบบแวะ ถ่ายภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันเนาะว่าช่วงยามเย็นๆใน แถวถนนราชดำริแถวเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยจะเป็นจะไรกับประมาณนี้เลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ แต่ทุกคนยานนี่บอกเลยว่าเป็นยานที่แบบ รถติดแล้วก็ผู้คนก็หลายเดินสวนไปสวนมาเนาะ ไปแล้วศูนย์ก็จะพาทุกคนเดินลงไปยังหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเอง ทุกคนด้านนี้ก็จะไปบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ แต่ทุกคนอลังการมากๆเลยสวยงามครับเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยก็มีหน้าจอมอนิเตอร์ที่ใหญ่มากๆเลยคนยาว ป้าทุกคนผู้คนรอขึ้นรถหลายมากๆเลยผู้คนรอขึ้นรถไปเรื่อยๆเฮาเดินไปยังหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์กันเลยทุกคนเนาะศูนย์ก็จะเดินผ่านนี่ทุกคนตลาด Bangkok Street Food เนาะเดินผ่านตลาด Bangkok Street Food Market ลานนาวซึ่งว่าจะมีงานอีหยังสักอย่างแหละไปเดี๋ยวชวนพาทุกคนไปเบิ่งไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งบาเพิ่นเฮ็ดงานอีสังกันเนาะเพิ่นแบบจัดงานอีหยังขึ้นอยู่ในหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองน่าจะมีงานคอสเพลย์ว่าจากเห็นทุกคนเห็นเพิ่นแต่งแบบแต่งตัวแบบคอสเพลย์เนาะแม่นแหละทุกคนอาจจะเป็นงานคอสเพลย์เนาะสวยงามเลยทุกคนแบบอลังการดีจุดนี้ จุดนี้สวยงามดีทุกคนตึกนั้นก็จะเป็นตึกใบหยกเนาะไปแล้วเดินผ่านไปจักหน่อยก็ได้เนาะเพิ่นอาจจะให้เขาอยู่หรอกทุกคนเพิ่นจะขายสุดแบบการ์ตูนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไม่แต่เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเนาะ
Meet and greet กันอยู่เนาะเรามี meet and greet กันอยู่ The Glass Girl นะคะ อยู่ตรงไหนอีกเดี๋ยวดูก่อนนะ อ่ะสำหรับมีแต่กรีนนี้มีคอสล่านะคะ มีเดอะกลาสโกแล้วก็ซูโมโมนะคะสอง
เอาเนาะทุกคนเนาะสำหรับตอนนี้ศูนย์กากำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วทุกคนเนาะศูนย์กาได้พาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศอยู่ที่สกายวอล์กราชดำรินั่นเองเนาะซึ่งเป็นสกายวอล์กอีกสกายหนึ่งเนาะที่แบบ สวยงามเลยทุกคนเชื่อมต่อ มายังเซ็นทรัลเวิลด์ไรนั่นเองทุกคนเนาะเอาเป็นว่าคลิปในศูนย์กา จะจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ จะได้กายอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของบอสซูนี่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนพบกันในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย